สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนออัปเดตตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสอง ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการขอซื้อดาร์วินนูนเยสจากเบนฟิก้าแล้วที่ตัวเลข หกสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดสิบ ล้านยูโร ซึ่งขั้นตอนต่อไปคือเงินส่วนออปชั่นที่เบนฟิก้าอยากได้ สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโร แต่ทางลิเวอร์พูลจะพยายามต่อรองให้เหลือ สิบสองจุดเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ สิบห้า ล้านยูโร โดยตอนนี้อยู่ในช่วงชิงเหลี่ยมทางธุรกิจกันอยู่ เชลซีออกมายืนยันแล้วว่าอันเดรส คริสเตนเซนกองหลังทีมชาติเดนมาร์กจะย้ายออกจากทีม เนื่องจากหมดสัญญาในช่วงสิ้นเดือนนี้ มีรายงานจากคริสเตียนโฟกบรรณาธิการอาวุโสของสปอร์ตบิลว่าเชลซีเล็งเพนเนลคิมเบมเบ้กองหลังของปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยคิมเพมเบ้เป็นอดีตลูกทีมเก่าของโทมัสทูเคิลที่เปแอสเชทำให้สิงห์บลูหวังดึงนักเตะมารียูเนียนที่สแตมฟอร์ดบริดจ์พร้อมกับเตียโกซิลวาที่อยู่ในทีมอยู่แล้วเวสลีย์โฟฟาน่าตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเชลซีและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังมองหากองหลังคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ โดยล่าสุด อาร์ เอ็ม ซี Sport รายงานว่าเลสเตอร์ซิตี้ได้ตั้งค่าตัวโฟฟาน่าไว้ที่ หกสิบแปด ล้านปอนด์ ถ้าพวกเขาไม่สามารถรั้งตัวนักเตะให้อยู่กับทีมต่อไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ บาร์เซโลนาอนุญาตให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจรจาซื้อเฟรงกี้เดยองได้แล้ว ถ้าหากยื่นข้อเสนอตามราคาที่ตั้งไว้ หกสิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้เหตุผลที่บาร์ซ่ายอมขายเดยอง เพราะชาบีเอนันเดสกุนซือของทีม เชื่อมั่นศักยภาพลูกหม้อของทีม ทั้งเปดี้ กาบี้ หรือนิโก้กอนซาเลสบวกกับสถานการณ์การเงินที่ค้ำนูงอนแง่น จึงจำเป็นต้องมีท่อน้ำเลี้ยงเข้ามา เพื่อให้กิจการดำเนินไปแบบคล่องตัว บาร์เซโลนายืนยันการต่อสัญญาใหม่กับแซจี้โรเบโตออกไปอีกหนึ่งปี จนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม โดยนักเตะจะมีค่าฉีกสัญญาแพงถึง สี่ร้อย ล้านยูโร นอกจากนี้มีรายงานเพิ่มเติมจากมุนโดเดปอร์ติโวว่าโรเบโตยอมลดค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ เพื่อช่วยประคองสถานภาพการเงินของทีมด้วย แต่เงินที่หายไปจะไม่สูญเปล่า เพราะทางสโมสรจะบันทึกไว้ จากนั้นจะทยอยจ่ายคืนในลักษณะบำนาญต่อให้โรเบโตย้ายออกจากทีมไปแล้วก็ตาม ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ